Walk where?
เนี่ย ยังคงอยู่บนเกาะเดินเล่นชายหาด ตรงนี้สามารถเล่นน้ำได้
Some of it's probably edible. Probably.
Seaweed เหรอ
Lots of seaweed.
Seaweed เหรอ อ้าว น้ำทะเล น้ำทะเล อากาศร้อนน้ำทะเลอุ่นเลย ไปทางนี้อ่ะ เปียกเหรอคะ ไม่เป็นไร เดี๋ยวก็แห้งลูกปะ เดี๋ยวก็กลับไปอาบน้ำ
Mommy,
อะไรคะ ว้าว สวยจังเลย สวยสวย หินภูเขาไฟนะลูก แล้วก็มีกายปะการังทำหินภูเขาไฟ ไป กลัวนี้กลัวนี้
You want to try and walk up to the koala? You could go up and try and walk up to the koalas.
Shell ที่ไหน Mommy push shell ที่ไหน Push shell ได้
Well, there's a nice wood thing. Wooden.
จะไปดูโคอาล่าป่ะล่ะ
Try and walk to the koala. I am done trying. It's not sort of close to the. Let's have a go.
มัน6 โมงครึ่งแล้ว
ที่นี่มันกำลัง There's another one you could make pits for.
จะไปดูโคอาล่าป่ะลูก ไม่ใช่โคอาล่าไปไหนแล้วหรอ
Okay, let's see.
ไปดูโคอาล่าบนต้นไม้
Mommy, where's the rock wallaby?
วอกวอลลาบีนี่อยู่ทุกที่เลยลูก จิงโจ้น้อยเนี่ย ไป เออ